ครับที่นี่สถานที่
สวนทุเรียนดรกรครับ
ครับบริเวณนี้เขาเรียกอะไรครับน้องซี
อ๋อบริเวณนี้เขาเรียก นา บ้านแก่งครับ
นาบ้านแก่งคือน้องซีก็เชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ นาบ้านแก่งที่นี่เราท่านดรกรมี โครงการที่จะทำ สวนต้นแบบสวนทุเรียนต้นแบบนะครับ
ครับ
โดยใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวในการดูแลอาจจะมี เขาเรียกว่าปุ๋ยไส้เดือนบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แต่หลักๆเราจะใช้ RD2551 ในการดูแล ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เป็นการเตรียมดินนะครับโดยการขุดดินจากพื้นที่ตัวเองเพื่อทำสระกับเก็บน้ำนะครับจะเห็นได้อย่างสมมติกำลังมีรถ
ครับ
กำลังขุดทำสระเพื่อจะเก็บกักน้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งแล้วนี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะใช้วิธีการเก็บน้ำแล้วก็จะมีถังเก็บน้ำซึ่งจะมีการจัดตั้งนะครับโดยใช้ระบบนวัตกรรมโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีการขุดเจาะน้ำเต็มน้ำนี่คือขั้นตอนการดูแลส่วนหนึ่ง แล้วก็ดินที่ขุดออกมาเนี่ยก็จะมีมาพักเอาไว้ใช่ไหมครับน้องซี
ครับ
พักเอาไว้เพื่อให้ดินเนี่ยได้
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อหนึ่งนะครับ แล้วเรามีการใช้ RD2551 ในการดูแลดินที่อยู่ตรงนี้ยังไงครับน้องซี
ครับ เราจะใช้ RD 251เพื่อให้ ปรับสมดุลดินครับให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นครับ
นี่คือเหตุผลเนี่ยแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราพูดเสร็จก็จะมีการ
ครับ
ฉีดเพื่อปรับปรุงดิน
ครับ
คุณใหม่รู้ไหมครับว่า RD2551 เนี่ยสามารถปรับปรุงดินให้มีคุณภาพที่ดีได้
อ๋อพอทราบเลยครับ
ครับเพราะว่าคุณใหม่อยู่ในส่วนงานที่เคยใช้ RD2551 ก็จะต้องรู้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของรายละเอียดว่า เขามี คุณสมบัติที่ทำให้คุณภาพดินดียังไงก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของท่านกร
อ๋อ
คือ
อ๋อเว็บไซต์เป็นมูลนิธิใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น www.gonfoundation.or.th นะครับ กรก็ GON แล้วก็ foundtion.or.th ครับ เป็นเว็บไซต์ของมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ
ครับ ก็ในส่วนนี้ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับที่ท่านดร.มี แนวความคิดนะครับมีวัตถุประสงค์ที่จะทำเป็นสวนต้นแบบนะครับที่ยังไม่มีใครเคยทำในที่นี่มาก่อน แล้วก็ไม่มีระบบน้ำกำลังทำระบบน้ำเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้เองเดี๋ยวจะให้น้องบินน้องซีไปบิน
ครับ
ในการที่ใช้ RD251
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับใช้สูตรในการบินใช้ผสม RD251 ยังไงครับ
ใช้ RD 251 20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรครับ
ครับ ก็คือเป็นสัดส่วนของโดรนโดยเฉพาะ
ใช่ครับเป็น สูตรเข้มข้นครับ
สูตรเข้มข้นนะครับ ก็ ปรับปรุงดินนะครับรอให้ดินแล้วจะมีการดร.ท่านก็จะมาดูว่าเวลาที่เหมาะสมสมควรแล้วนะครับก็จะทำการปลูกให้เห็นนะครับก็จะมีการถ่ายทำให้เห็นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคุณไมค์ มีอะไรอยากจะ บอกกับท่านผู้ชมในช่องท่านกรไหมว่าเราจะ ดำเนินการยังไงในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยรู้ว่า ผลิตภัณฑ์นี้มีคุณสมบัติยังไง
ครับก็ตัว RD251 เนี่ยนะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเป็นนวัตกรรมแนวใหม่นะครับก็คือเป็นงานคิดค้นวิจัยของท่านดร.กรนะครับก็ตัวนี้ท่านสนับสนุนให้เกษตรกรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว นวัตกรรมที่ว่า
โอเค
ครับ
ครับก็นี่ก็คือคุณใหม่ก็ มีเขาเรียกว่าเป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับเกษตรกรถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจก็เข้าไปดูในข้อมูลของเราได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมไปดูการดูแลการเตรียมดินของเรากันดีกว่าเนาะครับครับครับติดตามกับผมครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะครับใหม่ในการ ชมพื้นที่ที่จะปลูกทุเรียนกันในพื้นที่ประมาณ21ไร่นะครับที่นี้
ครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมติดตามตามเราไปนะครับ
ที่ได้ยินอยู่นี่คือเสียงปฏิบัติการของทีมงานโดรนนะครับ
ใช่ครับเสียงโดรนนะฮะเดี๋ยวจะทำการฉีดพ่น
ครับ
โดรนนะฮะลงบริเวณดินที่เราได้มีการขุดไว้นะฮะเพื่อเป็นการเตรียมดินไว้สำหรับการเพาะปลูกกันนะครับ
ครับ ครับ เราเตรียมดินเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ในการที่จะ ทำให้ดินมีคุณภาพนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครได้ติดตามในช่องของท่านกรสุขเกษมก็จะรู้ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการดูแลนะครับ
ใช่ครับและ
อยากให้ได้เข้ามาติดตามครับว่า เขาเตรียมดินใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการเตรียมดินให้มีคุณภาพนะครับ
ซึ่งโดยเฉพาะแปลงนี้จะเป็นการปลูกทุเรียนนะครับซึ่งการเตรียมดินมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ครับ ตอนนี้ก็พี่วีก็ได้ถ่ายนะครับภาพในการที่โดรน ทำงานโดยการฉีด RD2 นะครับ เพื่อ ที่จะฟื้นฟูหรือปรับปรุงสภาพ ที่ดีที่สุด ที่จะ ทุเรียนใช่ไหม ต้น RD2551 นี่ตอนนี้ ทำ กี่วันครั้งน้องสี
3 วันครั้งครับ
3 วันครั้ง พอถึงที่เหมาะสมก็ ถ้าใครมองติดตามอยู่ก็จะเห็น ช่างกล้องนะครับพี่วีได้ถ่าย การดูแลปรับปรุงสภาพดินโดยใช้โดรน พ่นสารเสริมประสิทธิภาพ สารตัวนี้ถ้าใคร เคยใช้อยู่ ก็จะรู้นะครับว่า มีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับ ช่องดร.กร Sukkasem นะครับมี ช่องทางให้กับผู้ที่รักเกษตรชื่นชอบเกษตรหรือ ผู้ที่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในการทำเกษตรนะครับได้มีความประสบความสำเร็จนะครับคุณใหม่ครับ
ครับ แล้วโดยเฉพาะทางมูลนิธิก็เป็นการเน้นผลิตภัณฑ์วิจัยนะเป็นเกษตรแนวใหม่ที่ว่าเน้นเรื่องเป็นเกษตรชีวภาพนะครับ
ครับ
พยายามลดการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ พูดอย่างนี้นะคุณใหม่พูดอย่างนี้หลายๆคนในช่องอาจจะสนใจเอ๊ะคืออะไรก็อยากให้เข้าไปดูนะครับว่า ท่านดร. Sukkasem เนี่ยท่านแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วประสบความสำเร็จขนาดไหนสำหรับผู้ที่ได้ใช้มาแล้ว ก็เดี๋ยวข้างๆก็มีน้องอิฟอยู่น้องอิฟเคย พูดคุยกับเกษตรกรหรือเจ้าของสวนนะครับที่เขาใช้ RD251 ได้ประสบความสำเร็จมาแล้วบ้างกี่คนครับเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะ
ทุกสวนที่เราไปอะนะคะ ก็ให้การตอบรับดีก็คือ อย่างเช่นสวนตัวอย่างนะคะสวนส้มโอของพี่สุภชาที่จังหวัดแพร่ก็คือรสชาติดีมากนะคะ
อ๋อ ใช่สวนส้มโอ จากวันนั้นเองผมได้ยินว่า
เมื่อก่อนที่เขาจะใช้อะค่ะเขาบอกว่าส้มโอของเขาเนี่ยมีรสขมปลายๆ
เจ้าของ อ๋อ
แต่ที่เราไปชิมกันรอบที่ แก้วขมิ้นไงคะ
โอ้โหใช่ใช่คุณใหม่ได้ชิมมะม่วงแก้วขมิ้นไหม
ได้ชิมแล้วก็คือตัวนี้เราได้มีเอามะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยที่ใช้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ไอสงเนี่ยได้เอาไปขายด้วยแล้วนะครับที่กรุงเทพนะครับก็ได้ รับเสียงตอบรับเป็นที่อย่างดีนะว่ารสชาติ เป็นที่ถูกใจของลูกค้านะครับ
อืม
ก็คือลูกค้าซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำ
ลูกค้ามาซื้อซ้ำตลอดแล้วก็ช่วงที่เราถึงขั้นต้องขึ้นป้ายว่าขอเวลา3 วันไปเก็บมะม่วงก่อน
อ๋อ รู้สึกว่าคลิปนี้มีการถ่ายทำด้วยใช่ไหมครับที่ลูกค้ามาถามหาแล้วไม่มีของเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะน้องอีฟ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ ท่านดร.บอกว่าโดยประมาณ21ไร่
ค่ะ21 ไร่
21 ไร่ ถือว่าถ้าเป็นผลผลิตออกมาแล้วได้เก็บเกี่ยวนี่ถือว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากมายเลยนะ
ถ้าเต็ม พื้นที่อะนะคะ ปลูกระยะ7 คูณ 4 เมตร ก็จะได้ทุเรียนประมาณ 1,200 ต้น
1,200 ต้น อันนี้คือปลูกทำมาตรฐานที่ควรจะเป็นเลยใช่ไหมครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นขั้นตอนการเตรียมงานอย่างมีระบบอย่างมีคุณภาพ เตรียมตั้งแต่ดินนะครับไม่ใช่แค่เตรียมพื้นที่เตรียมดินให้มีคุณภาพนะครับ ต้นกล้าเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลอย่างมีคุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ใช้สารตัวเดียวกันนะครับในการดูแลดิน
ก็อยู่ในโรงเนอร์เซอรี่ก็คือดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ RD2551 ฉีดพ่นทุกๆ3 วัน
ก็เป็นผลิตภัณฑ์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครเคยใช้นะคุณใหม่ก็ไม่ต้องบอกถึงว่า คือ ลูก คนที่เขาใช้ในส่วนใหญ่เขาก็จะประทับใจกันหมดนะ
ครับก็คือที่เราไปบริการให้กับลูกค้าทุกๆที่นะฮะก็ได้รับเสียงตอบรับ
ครับ
ชื่นชมทุกที่เลยนะครับ
ครับ ก็ในทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าท่านดร.Gon Sukkasem จะเนรมิตที่นี่ให้เป็นสวนที่มีคุณภาพตั้งแต่การตั้งต้นการเตรียมดินจนถึง วันเก็บเกี่ยวจะมีการถ่ายทำมีการจดบันทึก ทุกอย่างครับ เพื่อจะเป็นโน้ตฮาวหรือเป็นขั้นตอน พูดง่ายๆเป็นคู่มือสำหรับการเกษตรสำหรับ ชาวเกษตรยุคใหม่หรือยุคต่อไปที่จะไม่ต้องทำเรียนถูกเรียนผิดใช่ไหมครับน้องอีคุณใหม่
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งการเตรียมดินในครั้งนี้ก็ท่านดร.ก็มีการใช้เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ก็คือการใช้โดรนนะครับการฉีดพ่นในการเตรียมดินนะครับ
อืม
ก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้ร่วมด้วย
อืม
เทคโนโลยีประกอบกับ ผลิตภัณฑ์ที่ ปลอดภัยนะปลอดภัยทั้งผู้ใช้ก็คือจะสังเกตได้ว่า ทีมงานทุกคนนี่ไม่มีการต้องป้องกันตนเองเหมือน ถ้าเราใช้สารเคมีเนาะเราก็ต้องมีการใส่แมสใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ครับละอองเข้าจมูกอะไรนี้ก็ปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวได้นะครับ
อืม เดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมมาชม สวนทุเรียนหรือนาทุเรียนที่แปลงร่างเป็นสวนทุเรียนนี้ในครั้งต่อไปมาติดตามกันว่าหลังจากขั้นตอนการเตรียมดินที่สมบูรณ์แบบแล้วเราจะมาถ่ายทำตอนช่วงการทำเอาต้นกล้ามาลงกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรากับ
ครับก็ถือว่าวันนี้เราก็มาเป็นปฐมฤกษ์นะครับของ
ครับ
สำหรับแปลงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราสามคนวันนี้ก็ลากับท่านกรกันไปแล้วกันนะครับ เนาะ ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา